ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่านขอรับเข้าสู่ช่องอุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับสำหรับเคสนี้ก็เรามาต่อ รถ isuzu d-max เครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง ตอนนี้ก็ทำการล้างล้างทำความสะอาดตอนนี้ก็ทำความสะอาด เตรียมประกอบ เตรียมจะประกอบภายใน ตอนนี้ก็ถอด ล้างเสื้อสูบ ตัวนี้จะเป็นเสื้อสูบ ล้างทำความสะอาด เตรียมที่จะประกอบ ตัวนี้ก็เป็นเพลาข้อเหวี่ยง ระบบข้อเหวี่ยงต่างๆตัวนี้เฟือง ระบบท่อเหวี่ยงเกียร์ข้อเหวี่ยงใหม่ ชาบกชาบก้าน เจียร์ข้อเหวี่ยง ข้อตัวนี้จะเป็นข้อ เบอร์เบอร์แรกเบอร์ standard ทีนี้เรามาเจียเป็นเบอร์สิบ หรือ ศูนย์จุดสองห้า ชาบกชาบก้านเท่ากัน ก็ทำการล้างทำความสะอาด เตรียมปรับ ข้อเหวี่ยงเข้าหาเสื้อสูบ ตัวนี้จะเป็นเสื้อสูบ ทำการล้าง ทำความสะอาด เป็นที่เรียบร้อย ก็จะได้ ประกอบใส่ชิ้นส่วนต่างๆ ครับ ช่องของเราได้ ถ่ายทำให้ ถ่ายทำเป็นวิดีโอให้พี่น้อง เอฟ ซี รู้ได้เห็นไปด้วยกัน ว่าระบบภายในมีอะไรบ้างสัดส่วน ที่เราจะประกอบ มีตัวไหนบ้าง ตัวนี้เขาเรียกเสื้อสูบ เครื่องตัวนี้ ได้ทำการ คว้าน เปลี่ยนปอกคว้านใหม่จาก ที่เป็นเบอร์ standard เรา ทำการคว้านเปลี่ยน ลูกสูบ ใหม่ เพราะว่าเครื่องตัวนี้กินน้ำมันเครื่อง ปอกสูบหลวม ชิ้นส่วนที่เรา ได้ทำการล้าง เตรียมที่จะประกอบ อันนี้ได้ถ่ายทำให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้มีความรู้ไปด้วยกัน ว่าระบบภายใน เขาเรียกว่าอะไรบ้าง ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านติดตาม ทุกขั้นตอนทุกช็อต ที่เราจะประกอบที่เราล้าง เตรียมที่จะทำการประกอบ ตอนนี้เรา ได้ล้าง เครื่องทุกจุดทุกมุม ครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตาม ได้ทุกระยะที่เราถ่ายทำครับผม ค่อยมาติดตามอีกทีครับผม ครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เคสนี้ก็มาดูวิธีการประกอบข้อเหวี่ยงเข้ากับเสื้อสูบ แล้วก็ทำการปรับ ชาร์ปอกชาร์ปก้าน ตอนนี้ก็เข้า ประกอบ ข้อเหวี่ยงเข้ากับเสื้อสูบ จะได้ทำการปรับ ชาร์ปอกชาร์ปก้าน เพราะว่าเครื่องตัวนี้ ได้ทำการเจียข้อเหวี่ยง มาแล้ว จะได้มาทำการชับ ข้อเหวี่ยง ชับข้อเหวี่ยงแล้วก็ปรับ ชาร์ปอกชาร์ปก้านว่ามันมีปัญหาอะไรไหมในการเจีย จาก โรงกลึง ครับ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ติดตาม ดู ขั้นตอนที่เราประกอบ ตอนนี้ก็ประกอบ เข้ากับเสื้อสูบ ไว้แล้ว แล้วก็ขันน็อต เอ่อ เยอะน็อตประกับ ข้อเหวี่ยง น็อตนี้เราปรับระดับแรงดันอยู่ที่ ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยถึงร้อยยี่สิบปอนด์ การปรับ น็อตระบบข้อเหวี่ยง ให้แน่น ขันให้แน่น เรา ทำการขันให้แน่น ได้ระดับให้ ให้ได้ระดับทุกตัว ทั้งหมดก็ ตั้งไว้ที่ร้อยถึงร้อยยี่สิบปอนด์ ตอนนี้ก็ประกอบเข้ากับเสื้อสูบ จะได้ทำการ ขันน็อตปรับ ว่ามันมีปัญหาอะไร ไหมข้อเหวี่ยงตัวนี้เป็นยังไง ตอนนี้จะได้หมุน รอบให้ ท่านได้ดู เอฟ ซี ได้ดูไปด้วยกัน สำหรับเสือสูบนี้ก็ทำการ คว้าน เปลี่ยนปอกปอกคว้านเสือสูบทั้งสี่ตัว ก็ขัน เวลาขันน็อตปรับเป็นที่เรียบร้อยเราจะหมุนให้ เอฟ ซี ได้ดู ว่าการหมุนของ ข้อเหวี่ยง นี้เกิดติดขัดยังไง คล่องตัวไหม ครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตาม ทุกขั้นตอน ให้เข้าเข้ากับทุกจุด น็อตทุกตัว ประกอบเข้า ตอนนี้ก็ได้ทำการปรับ ขันน็อตปรับ ชาบก ชาปก ไว้แล้ว ก็เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง isuzu d-max เครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง สาเหตุเครื่องตัวนี้ที่เรา มาทำมารื้อ สาเหตุ เกิดจาก ระบบแหวนระบบวาล์ว แหวนกินน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ กินน้ำมันเครื่องเยอะ เราได้ทำการไปคว้านไปเปลี่ยนปอก เปลี่ยนปอก แล้วก็คว้านมาใหม่ เจียข้อเบี่ยงใหม่ ทุกข้อ ข้อชาบอกชาบก้าน ครับยังไงก็ ทางช่อง ได้ถ่ายทำเป็นวิดีโอ เป็นวิทยาทานให้ เอฟ ซี เรียนรู้ ได้ศึกษา ทางประสบการณ์ต่างๆของเครื่อง ว่าการ ขันน็อตปรับ หรือประกอบกันยังไง ครับก็ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตาม ตอน ขั้นตอนต่อไปครับผม